สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็อยู่ผม ArtRock Channel นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการรับสกินเจ้าชายมังกรนะครับ ตอนนี้นะครับก็มีกิจกรรมนะครับในการแจกเจ้าชายมังกรอยู่นะครับ ให้เข้ามาที่รูปกล่องของขวัญนะครับ อันนี้นะครับ จากนั้นนะครับเราก็เข้ามาที่มันเข้าได้สองที่นะครับ เข้าตรงนี้ครับผม ตรงข่าวเด่นแล้วก็เจ้าชายมังกรนะครับ แล้วก็กดเข้าร่วม อันที่สองก็คือเข้าตรงโบนัส แล้วก็โบนัสในเวลาจำกัดนะครับ ก็จะเจอกิจกรรมครบรอบ ห้า ปีเจ้าชายมังกรนะครับ กดข้ามไปที่แล้วเราก็จะได้รางวัลด้วยนะครับอ่ะผมจะกดเข้าไปนะครับ หน้าตากิจกรรมก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือเราต้องทำภารกิจนะครับ ด้านขวานี้ให้ครบนะครับ แล้วเราก็จะได้ไอ้เจ้าแปลงตัวนี้นะครับ ได้แปลงแล้วเราก็มาต่อเติมนะครับ ต่อเติมนะครับ ต่อเติมแต่ละทีก็จะได้เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ ซึ่งแต่ละเปอร์เซ็นต์เราก็จะได้รางวัลนะครับ ซึ่งถ้าเราครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วทางกิจกรรมก็จะให้เราระบายสีภาพนี้ครับ ระบายเสร็จแล้วเราถึงจะได้กิจกรรมนี้ฟรีนะครับ แต่ต้องแชร์ก่อนนะ โอเคนะครับ อ่ะ เรามาดูภารกิจนะครับ ภารกิจแรกก็จะเป็นการล็อกอินนะครับ ก็จะขึ้น หนึ่งทับหนึ่ง แล้วก็คือวันนี้เราล็อกอินไปแล้วนะครับ แล้วก็ไอ้เจ้าแปลงนี้มันก็จะสุ่มให้เรานะครับ หนึ่งถึงสาม นะครับ เราก็ลุ้นเอาว่าเราจะได้ หนึ่ง สอง หรือว่าสามนะครับ เดี๋ยวกดรับดูนะครับ อ่า เราได้สามนะครับ แสดงว่าเราโชคดีนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นการแชร์รายวันนะครับ แล้วก็แชร์นะครับ มันก็จะมี Facebook กับแชร์ไปให้เพื่อนนะครับ ซึ่งมันไม่ขึ้นนะครับ อ่า ขึ้นละ กดแชร์ให้เพื่อนก็ได้นะครับ แชร์สำเร็จแล้วเราก็กดรับนะครับ อ่า เราได้แค่หนึ่งเองนะครับ ต่อไปลิงก์ อันนี้มันจะลิงก์ไปยังกลุ่มนะครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าลิงก์มาทำไม ถ้าเป็นในมือถือก็จะย้อนกลับไม่ได้นะครับ ต้องออกเข้าใหม่นะครับ แต่ก็คือลิงก์มาเป็นกลุ่ม Mini World Block Art ซึ่งเราก็เข้ากลุ่มอยู่แล้วนะครับ ใครที่ยังไม่เข้าก็กดเข้านะครับ โอเค ผมก็จะกลับย้อนไปนะครับ ก็จะสุ่มเหมือนกัน หนึ่งถึงสาม นะครับ กดรับดู อ่า เราได้แค่หนึ่งนะครับ ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นมีสกินนางฟ้าสวรรค์นะครับ สกินนี้ก็คือสกินตัวนี้ครับผม ถ้าเราซื้อสกินตัวนี้ นี่นี่ตัวนี้นะครับ เราถึงจะรับรางวัลนั้นได้นะครับ ถ้าใครไม่ได้ซื้อก็ไม่เป็นไร ไม่ได้รับนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวต่อไปอันสุดท้ายนะครับ เนี่ย ผมมีสกินแล้วผมก็กดรับได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับ ต่อไปอันสุดท้ายนะครับ ก็คือการซื้อแปลงตัวนี้ด้วยถั่วมินินะครับ ก็คือเรามีถั่วอยู่เนาะ มี ห้าพัน อยู่นะครับ ก็คือใช้ ห้าสิบ ถั่วนะครับ ก็จะได้ ห้า อุปกรณ์นะครับ แล้วก็จำกัดแค่ สาม ครั้งต่อวันนะครับ ก็คือเราจะได้อันนี้ สิบห้า แล้วเราก็จะเสียถั่วไป หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ อ่ะ เราซื้อดีกว่า ซื้อ สาม อันนะครับ โอเค ตอนนี้เราก็เป็นเจ้าของอยู่ สามสิบสี่ นะครับ สามสิบสี่ แล้วเราก็มากดต่อเติมนะครับ เอออ่ะ ดำเนินการไป เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่ะ เราก็จะได้ชิ้นส่วนจิตรกรรมฝาผนังดอกบัวนะครับ ซึ่งชิ้นส่วนพวกนี้นะครับ มันจะอยู่ในการ์ดนะครับ ใน ในสวนผลไม้นะครับ เป็นการ์ดเราเราไปปลดล็อกเอานะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปปลดล็อกนะครับ อ่ะ เราได้ภารกิจแรกไปแล้วนะครับ ผ่านแล้ว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่ะ กดต่อเติม ต่อเติมไป ต่อเติมไป อ่ะ เราได้อันนี้ด้วยครับผม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว เย่ เย่ เราได้ถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วทุกคน ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว พรุ่งนี้ผมว่าพรุ่งนี้ผมน่าจะได้ ร้อยนะครับ เป็นกรอบรูปนะครับ แล้วเมื่อได้ครบนะครับ ตัวเกมก็จะให้เราระบายสีนะครับ ซึ่งผม เดี๋ยวผมไปเปิดหน้าระบายสีให้ดูคร่าวๆนะครับ อีก ไอ ดี หนึ่งนะครับ โอเคนะครับ กิจกรรมนะครับ รางวัลเราก็จะเข้ามาในอีเมลนะครับ อีเมลในเกมนะครับ แล้วก็กดรับเลย ไม่ขึ้นนะครับ รับไปเลย กิจกรรมนี้เราได้ผ่านสามแล้วนะครับ อ่า โกดังเต็มครับผม <laughs> โอเค ไหนๆก็เข้ามาโกดังแล้วนะครับ ให้เราเข้ามาปลดล็อกกรอบรูปใช้ได้เลยนะครับ เอ๊ะ เรายังไม่ได้รับกรอบรูปป่ะวะ อยู่ข้างล่างสุดนะครับ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นชิ้นส่วนนะครับ เดี๋ยวผมไปปลดล็อกในนี้ก็ได้ หรือว่าจะปลดล็อกในการ์ดก็ได้ อ่ะ เดี๋ยวผมจะปลดล็อกในนี้ให้ดูนะครับ เนี่ย กดเข้ามาแล้วก็กดปลดล็อก อ่ะ เราก็ได้แล้ว เดี๋ยวอีกอันนึง เดี๋ยวจะไปปลดล็อกให้ดูนะครับ อีกอันหนึ่งนะครับ เข้าตรงนี้ครับผม สวนผลไม้นะครับ ก็เข้ามาที่การ์ด แล้วก็สิ่งก่อสร้างนะครับ เลื่อนลงมาล่างสุดเลยนะครับ ก็จะเจอไอเทมใหม่นะครับ เราก็ต้องมาปลดล็อกเอา อันนี้เราปลดล็อกไปแล้วนะครับ อีกอันยังไม่ได้ปลดนะครับ ปลดล็อกตรงนี้ก็ได้นะครับ อ่ะ มีที่ปลดล็อกอยู่สองที่นะครับ แล้วถ้าเราได้ของมาอีกเราก็ปลดล็อกปลดล็อก น่าจะไม่ครบนะครับ อันอื่นน่าจะต้องซื้อเอานะครับ ซื้อด้วยถั่วก็ได้นะ โอเค เราต้องทำภารกิจให้ครบนะครับ แล้วเราก็จะได้ระบายสี ระบายเสร็จแล้วก็แชร์ แล้วก็รับสกินฟรีนะครับ เดี๋ยวผมจะสลับไป ไอ ดี หลักผมนะ โอเคครับ ตอนนี้เราเข้ามาที่ ไอ ดี หลักของเราแล้วนะครับ ซึ่งผมทำภารกิจครบเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ผมได้ skin ฟรีมาแล้วนะครับ นี่นะครับของรางวัลเราก็ได้มาสามอย่างนะครับ ซึ่งไอ้พวกนี้เราต้องไปปลดล็อกเอาเองนะครับ ใช้ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ นะครับ ถั่วในการปลดล็อก อ่า ผมปลดล็อกให้ดูเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นถ้ำหวง ถ้ำหวงเหรอ ใช้ เก้าร้อย นะครับ อันนี้จะเป็นประติมากรรมอูฐ ปลดล็อกใช้ สี่ร้อยห้าสิบ นะครับ ส่วน สาม อันนี้เราได้มาฟรีแล้วนะครับ ในกิจกรรมนะครับ รีบทำกิจกรรมนะครับ ก่อนที่จะหมดเขตนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมเข้าไปดูกิจกรรมวาดรูปของเรานะครับ นี่ครับผม นี่คือภาพที่ผมวาดนะครับ ซึ่งเมื่อเราครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ตัวเกมก็จะขึ้นหน้าแบบนี้นะครับ ให้เราวาดนะครับ ก็จะมีตรงนี้เลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้นะครับ ก็จะเป็นฉากนะครับ ถ้าเราเลือกฉากปุ๊บ แล้วเราก็ต้องเลือกสีครับผม เราจะเอาฉากสีอะไรนะครับ นี่ แบบนี้ประมาณนี้นะครับ พระอาทิตย์ เราอยากได้พระอาทิตย์สีอะไรนะครับ ก็ใส่เข้าไป พระอาทิตย์สีแบบนี้ โอเค ก้อนเมฆนะครับ อ่า มีเมฆ สีขาวๆหน่อย ไม่มี นี่ไง เมฆสองนะครับ อ่า สีเดียวกัน น้ำตกนะครับ น้ำตกก็สีแบบเป็นน้ำนี่แหละ อ่า แบบนี้ดีกว่า เลื่อนลงมาครับผม กดตรงนี้ ก็จะเป็นที่ดิน ดินก็จะเป็นดิน บล็อกดินนะครับ อ่า แบบนี้สวยนะครับ ทุ่งหญ้านะครับ หญ้าสีหญ้า เออ เหมือนทุ่งหิมะเลย เอาสีเขียวแล้วกัน ต่อไปกวางนะครับ กวางตัวนี้ เราอยากได้กวางสีอะไร อืม ไม่มีสีไหนตัดกันเลย อ่ะ สีขาวแล้วกัน ริบบิ้น ริบบิ้น อ่ะ สีนี้แล้วกันนะครับ ต่อไปบล็อก บล็อกก็คือบล็อกเล็กๆ พวกนี้นะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ สุดแล้วนะครับ หมดแล้วนะครับ จากนั้นเราก็กดบันทึกผลงานแล้วแชร์ แชร์เสร็จเราก็จะได้ skin ฟรีนะครับ จำนวนผู้เล่นสำเร็จทั้งหมด แปดร้อย โอ้โห นี่เราก็สามารถแชร์ไปที่ Facebook หรือว่าแชร์ให้เพื่อนก็ได้นะครับผม ผมจะลองแชร์ให้เพื่อนดูนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ มีเพื่อนเล่นอยู่ แปดร้อยสี่สิบสอง คนแล้วนะครับ ก็คือเขาได้ skin ฟรีไปหมดแล้วนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะขึ้นว่ารับนะครับ แล้วก็รับ skin ฟรีได้ แล้วก็ไปเปิด เปิดเอาในอีเมลในเกมนะครับ เราก็จะได้นะครับ ต่อไปส่วนตัวตรงนี้ก็คือรูปภาพที่เราทำนะครับ ซึ่งรูปแรกที่ผมทำก็แบบนี้นะครับ มีคนกดหัวใจให้ด้วยนะครับ สามร้อยสองคนนะครับ ต่อไปคลังภาพนะครับ แล้วก็กดเปิดดูได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการเปิดดูของเพื่อนๆนะครับ ที่ทำไว้นะครับ สามารถกรอก ยู ไอ ดี ได้นะครับ แล้วเราก็สามารถกดหัวใจให้คนอื่นก็ได้นะครับ แบบนี้ โอเคนะครับ กิจกรรมนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็กดปิดไปเลยนะครับ เรามาดูหน้าสกินกันนะครับ สกินแล้วก็จะได้ฟรีมาเลยนะครับ ตัวนี้ถาวรนะครับ เห็นไหมเป็นไงโอเคครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับผม วันนี้ลาไปก่อนครับผม บ๊ายบาย